โอเค มาจับโปเกมอนกันดีกว่า มีไอเทมที่ผิดพลาดด้วย เห็นประกาศหน้าเพจ อ่ะไม่มีเหรอ อ่ะไม่มีเหรอ เห็นประกาศหน้าเพจว่ามีไอเทมที่เขาเอาเข้าเกมผิดพลาดด้วย เป็นไอเทมใหม่นะครับ <laughs> ผิดพลาด ผิดพลาด เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันมีเอ่อพูเทล่าเหรอ มีคริสตัลโอนิก แล้วก็มีพิกาจูใส่หมวก ลูเกีย มีผีเสื้อ มีนกวาย มีมิวทู แล้วก็มีเกโคกะ มีตัวอะไรนะ เดนจูโมคุเหรอ ตัวหัวหัวไฟไฟอ่ะ หัวกลมๆอ่ะ เกโคกะธรรมดาเอามาใส่ทำไมอ่ะ น่าจับมากมั้ง <laughs> ผมไม่มีผีเสื้อนะ ผมจะมาจับผีเสื้อ ก็ โอ้โห <laughs> งี้นกวายก็ต้องออกก็แหละ ถ้าสภาพอากาศเป็นอย่างนี้ ไป เริ่มเลย ชิวๆ ไอตัวที่มีผมเนี่ยเรามียังวะ จำไม่ได้อะ น่าจะมีแล้วมั้ง เพราะว่าแปลงร่างสองเป็นตัว ตัวสูงๆ ไม่สูงๆ ตัวใหญ่นั่นแหละ กี่ใบดี ผมไม่แน่ใจผมจะใช้กี่ใบดี ไม่อยากใช้หมดเลยอะ แค่มาลองเฉยๆ สักนิดสักหน่อย คืออยากได้แค่ผีเสื้อไง ตัวอื่นไม่เอา ให้เหลือสักห้าสิบใบดีไหม เอาสักห้าสิบใบแล้วกัน แบบให้เหลือสักห้าสิบใบ พอละ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ผีเสื้อ ผีเสื้อ เอาแค่ผีเสื้อ ออกเถอะ <laughs> ออกเถอะ อยากได้ อยากได้ผีเสื้อ จะออกไหมห้าสิบใบ ห้าสิบกว่าใบ ออกเถอะ ออกเถอะ เอ้ย อันน่า ไม่จับหรอก <laughs> โปเกมอนกังกังไปต่อ จะออกไหมน้องผีเสื้อ คือโปเกมอนมีเพียบเลย ตัวที่เข้ามา แต่ว่าอยากได้อยู่ตัวเดียวก็หวังยากหน่อยนะ หวังยากหน่อยนะครับ แอปโซ ตันเต็มเงี้ย แปดร้อยห้าสิบเพชร กูซื้อแม่งเลยรำคาญ ไป ใช้เพชรไปแล้ว แปดร้อยห้าสิบ วันนี้ ช่างมันเถอะ ใช้ใช้ไป ขอผีเสื้อหน่อยครับพี่ ผีเสื้อครับ ผีเสื้อ ฮัลโหล ผีเสื้อครับ เดี๋ยวกูว่ากดแม่งหมดร้อยใบเลยเนี่ย <laughs> ออกเถอะ ผีเสื้อน่ะ ผมสงสัยเนี่ยนะ ไอ้ตัวมีผมเนี่ยผมมียังวะ ชิวๆ คลิปนี้ชิวๆ รีไปเรื่อย โอ้ เต็มอีกแล้ว ไปต่อ จะหมดแล้วเนี่ย หรือกดให้มันหมดหมดไปเลยดีวะ แบบช่างแม่งมัน ไม่ต้องหวังอะไรแล้ว คือโปเกมอนก็มีเกือบหมดแล้วแหละ ขาดอยู่ไม่กี่ตัวเอง ขาดไม่กี่ตัวเอง เออ เอาตัวที่กูไม่มีเข้าบ้างได้ไหม เออ ใครได้ไม่ได้อะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ขอให้ได้ตัวที่อยากได้นะ ส่วนผมเนี่ย ยากมากอะ่ะ คือตัวที่มีแล้วยังไม่ออกอะ่ะ แล้วตัวที่ยังไม่มีมันจะ มันจะออกได้ไงวะ โอ้ย แล้วมาเปิดตอนมีสภาพอากาศ มันจะทับกันไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ อ่ะ กูเปิดให้หมดเลยแล้วกัน ออกยาฟิเซอร์ ไม่จับ ท่านผู้ชม อีกเก้าร้อยใช้แม่งไปเลย ใช้แม่งไปเลยเก้าร้อย รำคาญ ไป เฮ้ย ฟิเซอร์มึงออกอีกแล้ว สามรอบไปแล้วฟิเซอร์เนี่ยฮัลโหล ออกมาทำไม ไปเรียกตัวอื่นมา มันทับดวงเมื่อวะ เออ มึงออกตัวอื่นให้กูเห็นหน่อยดิ ที่ไม่ใช่ฟรีเซอร์ นกวาย ที่ไม่ใช่แอปโซ เออ ออกหน่อยดิ ฮัลโหล เปิดแม่งหมดเลย ไม่รู้เปิดตอนนี้แม่งทับกันหรือเปล่า ฟรีเซอร์ออกอีกแล้ว ออกง่ายเกิน ฟรีเซอร์เนี่ย ฮัลโหล ออกอีกแล้ว เอ้ย นกวายมา จับดีไหมเนี่ย จะจับไปทำไมอ่ะ คำถามคือผมจะจับไปทำไม <laughs> จับไปใส่ให้ตู้มันเต็มเล่นเดี๋ยวเออไม่ไม่ไม่จับช่างแม่งเสียเวลา เอาตัวอื่น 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 เนี่ย แอปโซ นกวาย ฟรีเซอร์ ออกจังเลย ออกจังเลย ไม่จะออกทำไมนักหนาก็ไม่รู้ มันไม่ออกเพราะงี้หรือเปล่า ช่างมันเถอะ ถ้ามาเปิดในสภาพอากาศแล้วมันออกยากก็ช่างแม่งมัน ก็ถือว่าครั้งนี้ผิดพลาดไปแล้วกันเนาะ ไม่สนใจหรอกเปิดเปิดไป ดูซิว่าตัวอื่นมันจะออกมากไหม ออกมาสามตัวแล้ว ไอตัวที่อยู่ในสภาพอากาศเนี่ย <laughs> เฮ้ย เปิดแบบไม่หวังเลยนะ คือมันไม่น่าออกอะ่ะ คือโปเกมอนเยอะแยะนกวงนกวาย เอ้ย ไม่ใช่ ไออะไรวะ ปูเตล่าโครงกระดูกเงี้ย คริสตัลโอนิงเงี้ย เออ ไม่ออก ตัวลำโพงไม่ออกเลย ไม่ใช่ตัวลำโพง ตัวไฟน่ะ เดนจูมาคู่อะไรน่ะ เกโคกะดาวกระจายทองยังไม่ออกอ่ะ หรือว่านี่มันเป็นเรื่องปกติไว้ที่มันไม่ออกเนี่ย ปกติไหมคนดู <laughs> ปกติอะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีจริงๆนะ ผมเนี่ยไม่สนใจหรอก เปิดเปิดไป รีรีไป ได้ก็เอา ไม่ได้ก็ไม่เอา ช่างหัวมัน ไม่แคร์ <laughs> แต่ก็แคร์อยากได้ อยากได้โปเกมอนมาทำคลิปเฉยๆนะจ๊ะ โอ้ แอปโซ แอปโซออกอีกแล้ว ออกมาทำไม นกวายออกอีกแล้ว แหม ออกดีจังเลย ออกดีจังเลยนะพ่อคุณ ตัวอื่นน่ะ เพื่อนมึงอ่ะ ที่อยู่ในรูปน่ะ ไปตามมาแอปโซออกอีกแล้ว คือมันควรจะมีเกะโคกะโผล่มาบ้างนะ หรือว่าสภาพอากาศมันทับกันจริงๆวะ มันเลยไม่ออกอะ แบบว่าอยู่ในสภาพอากาศแบบเนี้ย มันเลยไม่ออกอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ ไปต่อ ไม่ออกก็ไม่ออก ไม่ออก มึง มึง มึงไม่ออกนะ ไม่ออกก็ไม่เอา แค่นั้นแหละ ให้คนดูเห็นว่าผมดวงดีแบบ แบบไม่สุดอีกสักคลิป <laughs> เออ ไป จะหมดละ เปิดให้หมดไป เอาให้หมดไป เอาให้มันหมด ไม่ต้องออกมานะ ผีส้มผีเสื้อ ตัวลำโพง ตัวลำโพง ลำโพงอีกแล้ว เฮ้ย ออกอีกแล้วว่านกวาย ฟรีเซอร์ไม่ออกนกวายออกแทน คือมึงไปตามตัวอื่นมาบ้างได้ไหม ร้อยใบนกวายออกมา สามสี่ รอบแล้ว ฟรีเซอร์มาเยอะเหมือนกัน แต่ตัวในรูปตัวอื่นไม่ออก ออกแต่ตัวในสภาพอากาศ ไม่เป็นไรคนดูจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งดูคลิปนานๆเนาะ ไป ไม่ออกหรอก เห็นไหม ไม่ออกหรอก จบคลิป แล้วก็ขอทุกคนโชคดีกับการเปิดหาโปเกมอนที่อยากได้ วันนี้กิจกรรมเกี่ยวกับชื่ออะไรนะ ซีการ์ดเหรอ ก็ไม่มีของทำ อยากทำเหมือนกันนะ ซีการ์ดมาสเตอร์ แล้วก็อยากจะเอาอาวุธมาใช้ด้วย แต่ว่านั่นแหละ รอไปก่อนนะครับ ไปแล้วคลิปนี้